สวัสดีครับคุณตาครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณยาย
จ้า จ้า
ครับ แล้วก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ วันนี้ผมเขยอีสานใต้ครับมาติดตามแนวทางความฝันของคุณตาอุดรครับ วันนั้นก็มาครั้งหนึ่งแล้วเนาะคุณตาเนาะ
ครับ
ครับวันนั้นมาคุณตาอุดรก็ยังไม่ทันได้ฝัน
เออว่าท่านได้ฝัน
ครับก็เลยบ่ได้เว้าแนวทางให้ท่านผู้ชมได้ฟังเนาะ
ครับ
ครับหลังจากนั้นคุณตาว่าให้ผม เอาเบอร์โทรให้ไว้นำแน่ครับผมก็เลยเอาเบอร์โทรไว้ให้กับคุณตาอุดรครับ
เออ
แล้วคุณตาก็มาฝันพอดีครับคุณตาโทรไปบอกว่าคุณตาฝัน แล้วครับลองมาฟังเบิ่งความฝันของคุณตานำกันครับ เพราะว่าคุณตาก็ฝันได้จักมื้อแล้วครับคุณตา
ฝันเลย
มื้อวานนี่เนาะ
เออว่าน
ที่คุณตาเว้าสู่ผมฟัง
เออ ว่าน
<coughs> ครับแล้วก็มื้อนี้ผมกลับมาพอดีครับ เดี๋ยวให้คุณตาเว้า ความฝันให้ฟังเนาะครับ
เออ
ฝันว่าจังไดแน่เนาะครับ
เออ
ครับครับ
ฝันว่าลูกชายขับรถมา
ครับ
เลย ส่องหาทะเบียนมัน เลขทะเบียนมันผันบ่มี
ครับ
มาก็เลย เพิ่นก็เลยลงมาจากรถเพิ่นก็เลยว่า66809นะ
66809
เออ
ครับครับแล้วจังไดอีกครับ
มานี่เลยโทรไปถามว่า ทะเบียนรถตัวเท่าไหร่ เพิ่นเลยว่าเท่าไหร่เท่านั้น
815497
ที่ให้ผมเขียนไว้ให้
เออ
ครับ แล้วก็เลข มี88นำเนาะ88 นี่
เออ บัดนี้เลข
กุญแจเพิ่น
แจ้เพิ่นก็88
ครับอ๋อคือว่าคุณตาอุดรนี่ฝันแค่สั้นๆในความฝันเนาะครับ
ครับ
ครับ คุณตาฝันว่าลูกชาย เพิ่นอยู่ใดอยู่ไสครับคุณตา
อยู่กันทราโคนอยู่มันทาสว่าง
อ๋อครับครับ คือลูกชายนี่ ขับรถมา
เออ
หา แล้วก็คุณตาก็เลยไปส่องเบิ่งทะเบียนรถในความฝันเนาะครับ
เออ ครับ
ทะเบียนรถนั้นบ่มี
โอ้ย
รถนี่เป็นรถอีหยังครับคุณตา
รถหกล้อ
รถหกล้อครับ คุณตาก็เลยไปส่องเบิ่งทะเบียนรถครับท่านผู้ชมทะเบียนรถนั้นบ่มีครับแต่ในความฝันนี่ลูกชายนี่เว้าขึ้นมาว่า66809
เออ
เพิ่นว่าจังซี่ คือคุณตาบ่ได้ถามทะเบียนกับเพิ่นแม่นบ่ครับ
บ่ได้ถามเลย
ในความฝันเพิ่นเว้าขึ้นมาเอง
เพิ่นเว้าขึ้นมาเอง
ครับครับคุณตากับฝันถือว่าได้ตัวเลขครับก็คือ66แล้วก็809ครับ ขั้น66ให้ระวัง99แล้วก็ 66กะมี62ตัวเนาะให้ระวัง62ไว้นำแน่เนาะคุณตาเนาะ
เออ
ครับครับหลังจากนั้นคุณตาก็ตื่นครับท่านผู้ชม แล้วคุณตาก็เลยโทรไปหาลูกชายครับแค่นี้คือเรื่องจริงคือโทรไปหาลูกชายนี่เรื่องจริงแม่นบ่ครับคุณตา
เรื่องจริงแหละ
ครับ โทรไปหาลูกชายแล้วก็ถามว่าจริง ๆ แล้ว ทะเบียนรถหกล้อที่พ่อฝันเห็น มันทะเบียนอีหยังเนาะ
ครับ
ครับ ลูกชายบอกว่าทะเบียนรถจริง ๆ คือ 815497เลขทะเบียนรถหกล้อแม่นบ่ครับ
เออครับ
ครับ แล้วลูกชายก็บอกเลขลูกกุญแจมานำถ้าเป็นลูกเลขลูกกุญแจรถก็คือ 88แม่นบ่คุณตา
แม่น
ครับก็มีอยู่ประมาณนี้เนาะ
ครับ
ครับ อันนี้คือความฝันของคุณตาอุดรครับท่านผู้ชมครับ แล้วเห็นบอกว่ามื้อคืนนี้มาฝันอีกแม่นบ่ครับคุณตา
ครับฝันอีก
ฝันว่าจังไดครับผม
ฝันเห็นงัวออกลูก
งัวออกลูก
เอองัวออกลูก ตัวน้อยๆเหลืองๆแล่นจัดๆออกไป
ครับ แล้วคุณตาได้เฮ็ดคลอดให้งัวบ่ครับ ได้ดึงลูกออกมาบ่ครับ
มึงลูกออกมาอยู่อันวางใหม่ว่าน้อย มันจะออกมาได้เด้พอสิดึงออก มันผัดเลือออกมาได้มันก็แล่นตัวก็ว่าเหลืองๆนะแล่นไปตัวเหลือง
ครับครับ
จักตัวแม่ตัวผู้ดอกบ่ได้เบิ่ง
อ๋อ
โอ้ได้งัวน้อยอีกตัวนึงว่าเรื่องงัวขึ้นก็เลยว่าโอ้ยเลข1441เด้อว่าซั่นนะ
อ๋อ ก็คือตีตัวเลขเอาเพิ่มเติมให้อีก
เออที่เพิ่มเติมเลยนะ
คือ 1441
เออเพราะว่าเคยผ่านเห็นงัวมันเป็น
ครับ
สี่นะ
ครับ แต่คุณตาให้ผมเขียนไปให้คือ 41 เนาะตัวเดียวกันเนาะ 4114 ครับท่านผู้ชม
เออเท่านี้นะ
ครับครับ เดี๋ยวผมให้เบิ่งตัวเลขที่คุณตาให้แนวทางมากครับท่านผู้ชมครับเป็นตัวนี้เนาะคุณตาเนาะ
เออเท่านั้น
ครับ อันนี้คือเลขของคุณตาอุดรครับท่านผู้ชมในงวดนี้ครับ ก็คือว่าจริง ๆ แล้วคุณตาเนี่ยครับ ฝันวันก่อน แล้วก็เมื่อคืนนี้ฝัน2คืนเนาะคุณตาเนาะ
สองคืนแล้ว
ครับคุณตาเนี่ยครับฝันได้ตัวเลขก็คือตัวนี้ครับจริงๆนะครับท่านผู้ชมคือ 66809 ครับที่คุณตาบอกครับท่านผู้ชมครับ แต่ 88 กับตัวนี้ครับทะเบียนรถจริงครับก็คือเป็นตัวเลขเพิ่มเติมเข้ามา เพราะว่าทะเบียนรถจริงๆเนี่ยคุณตาโทรไปถามลูกชายเนาะครับก็คือลงให้ท่านผู้ชมเพื่อเป็นตัวเลือกเท่านั้นเองครับท่านผู้ชม อาจจะมองดูว่าหลายตัว แต่จริง ๆ ในความฝันเนี่ยก็คือลูกชายบอกเลขก็คือตัวนี้ครับ 66809 บอกว่าทะเบียนรถก็คือ 66809 เนาะตาเนาะครับ อันนี้เป็นเลขกุญแจรถครับ 88 กับ 815497ครับท่านผู้ชมครับ ส่วนตัวนี้ก็คือมาฝันเมื่อคืนครับ 41 ครับ
เออ
41 มาฝันเมื่อคืน ฝันว่าวัวของตัวเองคลอดลูก
เออ
ออกมาครับ แล้วก็พอออกมาเสร็จปุ๊บ คุณตาก็ได้ทำคลอดให้วัวด้วยเนาะ
ครับ
ครับ แล้วก็พอออกมาปุ๊บวัวตัวนั้นก็ลุกขึ้นวิ่งเล่นไปเลยครับ คุณตาอุดรก็ค่อนข้างที่สิดีใจ
และ
เพราะว่าได้งัวพร้อม
เออ ไหนงอ
ครับ คุณตาก็เลยตีให้ว่า
เออ
41เวลาฝันคุณตาเคยฝันแบบนี้บ่ครับ ที่ผ่านมา
เคยฝัน
ฝันได้งัวนี่บ่ครับ
แต่ได้งัวคันได้งัวแล้วมันต้องมีสี่นะเลข
อ๋อครับครับ
เออมันเป็นอย่างนั้นนะ
ครับ
คันฝันได้งัว
อืม ครับครับ ก็เลยมาเว้าสู่คุณยายฟังแม่นบ่ครับ
ครับ
คุณยายชื่อคุณยายหยังก่อครับ
แล้วเปลี่ยน
ยายเปลี่ยนเนาะ
อ่า
ครับครับ
เปลี่ยน
แต่คุณยายเปลี่ยนกับมักเลขอยู่แม่นบ่ครับ
มาคือ
มักคือกัน
คือกัน
มาคือกันนะ
คือได้
ครับ
มันชื่อเรืออยู่
ครับ แล้วในงวดนี้นี่มักเลขตัวใดคุณตา ไอ้สองฝันนี่
ว่ามันว่า คันเลขสองตัวก็41 นะ
อ๋อมักความฝันถ้าสองตัวถ้าสามตัวเด้
อืม สามตัวก็ผลละม้วน66นะ
66809นี่บ่ครับ
เออ
แต่เวลาตอนในความฝันนี่เพิ่นบอกนี่เพิ่นเว้าขันพร้อมแม่นบ่ครับคือว่า
เออ
66แล้วก็809แม่นบ่ครับ
เออ809
เพิ่นว่าจังซี่
เออเพิ่นว่าจังซั่นล่ะห่วย
อ๋อครับครับ
คือรถบ่มีทะเบียนก็เลย คือจังว่า อันคือ บอกแน่นี้ก็คือว่าอยู่ดอก
ลูกชายเว้าขึ้นมาเอง
เออก็เลย
ก็เลยละ
แล้วไปนะ
ก็แต่คุณตาก็ความจำดีเนาะครับจำตัวเลขได้เบิดเลย
เออความจำดีแล้ว บ่หลงบ่หลงไหนคันผันบ่หลงง่ายเนี่ย
มา ครับครับ
อืม
อืมครับครับ
อันนั้นพัน
แต่เลขทะเบียนรถ
เออ
จริงๆนี่คือ815497นี่มันมี6ตัวแม่นบ่ครับ
เออหกโต
คุณตา อ๋อครับครับ โอเค ครับคุณตาก็มีประมาณนี้เนาะคุณตาเนาะครับ
เออไม่ประมาณนี้ล่ะ
ครับ ท่านผู้ชมครับแนวทางความฝันของคุณตาอุดรครับก็ให้ท่านผู้ชมทุกท่านครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับคุณตาก็เล่าตามความฝันแล้วก็ฝันนี้คุณตาจำได้แม่นครับท่านผู้ชมครับ
เออ เออ
คุณตาบอกครับ ถ้ายังไงก็ให้ท่านผู้ชมทุกท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมก็แล้วกันครับเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นเพียงแนวทางเป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับผมเขยอีสานใต้ครับก็จะขอ
เออ
ลาคุณตากลับเนาะคุณตาครับแล้วก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีครับนำตัวเลขของคุณตาไปประกอบการเสี่ยงโชคก็ขอให้
สา ธุอืม โอเค อืม
ถูกรางวัลกันทุกคนทุกท่านเนาะ
ถูกรางวัลแล้วร่ำรวยแล้ว
ครับ
อืมเธอ
อันนี้คุณตาก็ค่อนข้างที่ มั่นใจอยู่บ่ครับคุณตา
มั่นใจแหละ มั่นใจเลยสิไปซื้อกันได้เลยก็ได้
อ๋อ สิซื้อลอตเตอรี่เก็บไว้เนาะ
เออ เก็บไว้แล้ว
ครับครับ
ไปซื้ออยู่
สั้นๆ ผมลาเด้อครับคุณตา ขอบคุณครับ คุณยายครับ ตาลากลับแล้วครับ ขอบคุณครับ
โชคให้ลาภนะ จังเทื่อนี่
ครับ
โชคให้มา
นี่บรรยากาศครับ คุณตาก็อยู่แถวแถวเขื่อนครับท่านผู้ชม
ตู้มจัก
งามแฮงครับ น้ำก็ลดครับ
ตู้มจักเทื่อเลยนะ